อ่าเรื่องดราม่าหลังจากที่น้าค่อมเสียชีวิตไปตอนนี้มันก็มีการพูดถึงความสัมพันธ์ของคุณบอลเชิญยิ้มกับลูกสาวน้าค่อมนะคะลูกสาวน้าค่อมก็คือน้องไอซ์ณพัชรินทร์
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาบอกรายการแฉของ GMM25 นี่แหละ
อืม
อืม
ก็เป็นข่าวใหญ่นะคะเพราะว่าก็พูดแหละว่ามีการเคลียร์ใจกับฝั่งแจ๊สชวนชื่นกับเมียของเขาเรียบร้อยแต่ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งบ้านน้าค่อมเนี่ยยังไม่ได้พูดคุยกัน
ค่ะ
ได้แต่ส่งไลน์ไปให้กำลังใจ
แม่เอ๋
แม่เอ๋ภรรยาน้าค่อมเท่านั้น
อืม
นักข่าวก็อยากจะถามแหละว่าอ้าวแล้วความสัมพันธ์กับไอซ์เป็นยังไงเพราะอะไรคุณผู้ชม
เพราะอะไรคะ?
เอาง่ายๆเพราะว่ามันมีคนเนี่ยพยายามจะพูดในโซเชียล
ไปเห็นไปเห็นใช่
อา
อ่าอย่างเช่นข้อความที่ถามว่าบ้านไอซ์กับพี่บอลไกลกันไหมคะอยากให้มีกิจกรรมด้วยกันสักคลิป
อา
หรือไอซ์ไปตอบว่าไม่ดีกว่าจ้าช่วงนี้ต้องระวังทุกฝ่าย
อืม
หรือรวมไปจนถึง
ไม่
ไอ จี Story หรือการ Follow กันของ ไอ จี ระหว่างคุณบอลเชิญยิ้มกับน้องไอซ์ก็ไม่มี
อ๋อ เหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เริ่มจับจ้องว่าเฮ้ยมันคงอารมณ์ประมาณว่า งอนกันโกรธกันหรือเปล่า
อืม
แล้วมันก็มีการโยงอะนะขออนุญาตเล่าให้คุณผู้ชมฟังเห็นภาพแล้วกันก็โยง
ค่ะ
อืม
ว่าที่น้าค่อมเสียชีวิตเนี่ยต้นเหตุมันคงจะมาจากการที่คุณบอลเนี่ย
ไป
ไปเที่ยวผู้หญิง
ไปเที่ยวผู้หญิง
อันนี้อันนี้อันนี้ในโซเชียลเขาพูด
ไม่ แต่พี่บอลบอกว่าถ้าใครมีคลิปที่คิดว่าเขาไปทองหล่อเนี่ย
สันนิษฐาน
เอามาเผยแพร่ได้เลยนะ
อ่ะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เที่ยว
อ
เขาไม่ได้เที่
เขาไม่ได้ไป
า
ยว
ทองหล่อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าใครจะรู้คุณคุณบอลเขาพูดเหมือนขอโทษแหละใครจะรู้ว่าโควิดมันจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
อืม
ก็เสียใจแล้วก็รู้สึกว่าเออตัวเองมันก็อยู่ในหัวใจอะเนาะในความผิด
ค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็ยังไม่จบเพราะอะไรเพราะคนก็พยายามจะถามแหละว่าเฮ้ยบ้านน้องบ้านบ้านน้าค่อมมันคือลูกสาวเนี่ย กับคุณบอลเนี่ย
อืม
มันดูหมางเมิน
อืม
ค่ะ
มันดูเหินห่างมันเหมือนแก้วที่ร้าวใช่ไหม
อืม
ค่ะ
มันไม่ได้เจอกันเลย
อืม
ซึ่งแน่ๆคุณผู้ชมขาวันนี้ค่ะน้องไอซ์ณพัชรินทร์มาออกรายการคุยแซบโชว์นะกับสามีของเขาคือน้องแบงค์
อืม
แบล็กวานิลา
ค่ะ
มันก็มีหลายประโยคหลายสิ่งหนึ่งที่ที่น้องตอบแบบไม่ตอบแต่การไม่ตอบเลี่ยงตอบคือคำตอบซึ่งตอบแล้วเรารู้แหละว่าเป็นยังไง
อืม เป็นยังไงอะพี่บอย
ไปฟังมันเป็นยังไงคุณผู้ชมอยากให้ฟังมันเป็นการเลี่ยงการตอบที่ตอบคำถามให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์และความรู้สึกมันเป็นยังไงอาเชิญฟังเสียงค่ะ
เออ ค่ะ
แฟนผม ใจเย็นๆแล้วกันครับ แบบทุกอย่างมันแบบ มันเกิดขึ้นมาด้วยเหตุและผลของมัน มันมีเหตุและผลที่มันจะเกิดขึ้นมา มันไม่มีใครทำอะไร โดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับทุกคนคอมเมนต์กันด้วยความแบบใจเย็นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็
อืม
เข้าใจภรรยากับที่บ้านผมนิดนึงนะว่าเขาก็เพิ่งผ่านเรื่องร้ายๆมา ใจดีกับแฟนผมนิดนึงแล้วกัน
หนูว่าเวลาเจอดราม่าหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบวิ่งไปหาสามีละเพราะว่าได้แน่ๆไอ้คำว่าแบบใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องอ่านใจเย็นๆมองผ่านมองผ่านมองผ่านอะไรอย่างเงี้ยคือแบงค์เขาจะเป็นประเภทที่แบบไม่อยากให้เราแบบปรี๊ดแบบไม่มีสติให้ค่อยใช้ความคิดเขาจะเย็นๆให้เรานับหนึ่งถึงสิบตลอดอ่ะ
อืม
ไม่อยากให้เราผงผางเดี๋ยวมันจะไม่ดีกับตัวเรา
อะไรมันไม่โอเคเราแค่ก้าวข้ามผ่านมันไป ไม่ต้องไปเหยียบมัน
ยังไงจ๊ะฟังแล้วเป็นไงคะ
เป็นไงมั่ง
ฮะหนูเลยเหรอ
อ่า
<laughs> เข้าที่หนูเลย
เออ
เอาก็เขาก็บอกว่าใจเย็นๆ เขาก็พูดถึงโซเชียล
อ๋อเหรอ
เวลาแบบว่าคนในโซเชียลไปคอมเมนต์ว่าเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
อา
ก็ใจเย็นๆนะคะ คนเราทุกคนเขาต้องมีเหตุเหตุผลของเขา
ใช
ค่ะ
นะคะ
่
แล้วก็หนูว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาเหอะ เพราะว่าจริงๆแล้วสองครอบครัวนี้ทั้งครอบครัวพี่บอลแล้วก็ครอบครัวพี่ไอซ์เนี่ยเป็นครอบครัวที่รักกันแล้วก็เป็นครอบครัวที่เหมือนคนในครอบครัวกันจริงๆอาจจะมีบ้างที่แบบว่าเออเข้าใจผิดกัน
จริง ค่ะ อา
แล้วตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คุยกัน
ค่ะ
ไม่ได้
หรือหรือ
เนาะ
เคลียร์
เคลียร์กันแล้วอาจจะยังไม่ลงตัวหรือ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ แต่เวลาผ่านไปหนูว่ายังไงความรักที่เราเคยมีให้กันแบบแบบเหนียวแน่นอะยังไงเดี๋ยวก็กลับมาดี
เนาะ
แล้วแล้วฉันอีกอันหนึ่งฉันขอพูดไม่อยู่ในบทนะอีพวกนั้นไม่ได้เขียนให้ฉันพูด
ค่ะ
แต่ฉันอยากจะพูด
<laughs> ค่ะ
มันก็มีคนพยายามจะพูดไม่ว่าจะเป็นคนในสื่อหรือว่าคนที่เป็นดาราในวงการและนอกวงการบางคนก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วเห็นนะนะเช่น
อืม
อ่ะ
น้องไอซ์ก่อพ่อกิน
อ
อย่างเงี้ย
อืม
า
ซึ่งก่อนหน้านี้เราบอกไปแล้วเนาะว่าเขามีอาชีพ
ค่ะ
แต่ฉันจะขอถามต่อให้ฉันไม่มีอาชีพฉันเป็นน้องไอซ์แล้วฉันก่อพ่อกินฉันผิดตรงไหนอะ
นั่นน่ะสิ
อืม
คือคุณไม่มีสิทธิ์จะไปว่าว่าใครก่อใครกินเพราะว่าพ่อเขาก็ทำมาเขาต้องดูแลครอบครัวถูกไหม
ใช
อืม
่
แล้ววันนี้มันจะเป็นการพิสูจน์ต่างหากว่าน้องไอซ์เกาะพ่อกินหรือไม่เกาะพ่อกินเมื่อคุณพ่อไม่อยู่แล้ว
ใช่ ใช
เป็นผู้นำครอบครัวได้แล้วดำเนินชีวิตต่อไปได้หรือเปล่าต่างหาก
่ ใช
อืม
คือมัน่มีคนพยายามนะจ๊ะพยายามไปพูดว่าโอ้ยพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ยจะทำยังไงลำบากกันหมด
เออ เออ
ซึ่งน้องไอซ์ก็เคยมาพูดแล้วว่าพ่อค่อมเนี่ยหาเงินทิ้งไว้เนี่ย เรียกว่าแม่เอ๋เนี่ยไม่ต้องทำมาหากินใช้ชีวิตได้สบาย
สบายทั้งชาติเลย
อ่า
ใช่แต่เนี่ยก็มีคนมาดราม่าไงว่าเอาลูกสาวไม่ทำมาหากินอย่างเงี้ยเกาะเกาะพ่อพ่อไม่อยู่แล้วคงลำบาก
อื ม ค่ะ
เราเคยพูดไปแล้วว่าพี่ไอซ์เขามีอาชีพค่ะ
ค่ะ ใช
แล้วก็มีอาชีพหลายอาชีพด้วย
่
เขาเป็นจริง
เนาะ
ๆ แล้วเขาเป็นผู้หญิงเก่งแล้วพี่ไอซ์กับพี่แบงค์เนี่ยเขาแยกบ้านอยู่
ค่ะ
แล้วก็การใช้เงินเขาก็แยกกับทางบ้านทางคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่แรกเรียบร้อยแล้ว
อืมๆ
ใครที่ไม่รู้อะไรจริง
ค่ะ
ๆ ก็อย่าเพิ่งเอะอะเข้าไปพิมพ์แบบบั่นทอนเขาคุณก็ใจเย็นๆนะอย่างที่เขาบอกอ่ะ
ใช่ นะช่วงนี้
มันก็ไม่แปลกหรอกใช้เงินพ่อแล้วไงอ่ะ
อืม
เออ ก็จริง จะเม้นอะไรช่วงนี้ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวโดนฟ้องได้นะเดี๋ยวเงินไม่พอนะ
คิดจะเม้นคิดถึงแมส
ใช่
คิดจะโพสคิดถึงพอส
คิดถึงพอร์ชนะ
โอ
อา แต่
อ่า
เคค่ะ
แต่ก็ยังมีเรื่องดี ๆ ของพี่บอลเชิญยิ้มนะ
ยังไงคะ
เพราะมีเพื่อน ๆ ตลกอะ
อืม
ก็มีภาพอยู่ใน Instagram ชื่นมื่น ยังมีเรื่องดี ๆ ให้ได้ดีใจหน่อยนะ เขายังคบกันอยู่
แก๊งไม่แตกว่างั้นเถอะ
อา
อืม
เขายืนยันว่า
แต่ใส่หน้ากากอนามัยทุกคนน่ารักมาก
ใช่
อืม
นะ บอลเชิญยิ้ม แจ๊สชวนชื่น ตั๊กบริบูรณ์ นุ้ยเชิญยิ้ม อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ่ายรูปกันสีสันนะ ก็เรียกได้ว่าเพื่อนความสัมพันธ์ยังดีนะ ก็ตามที่น้องจ๊ะบอกในส่วนของบ้านน้องไอซ์ก็อาจจะต้องให้เวลานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นแหละนะ
ค่ะ
อืม
อ่ะก็สยบดราม่านะต่างฝ่ายต่างเดินหน้าไปไม่เป็นไรหรอกก็
คะ ใช่แล้วนะ
ก็คนเราก็มีอะไรที่อยู่ในหัวใจอ่ะเนาะ
แม่แต่พี่บอลเขาบอกว่าที่เขาโดนมาทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าปีชงนะ
อืม จริงเหรอ?
จริงเขาบอกหนู
ชงเข้มเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ชงถ้า
เอาหนูก็ชงพอๆกับพี่บอลนะ
เหรอ?
ชงเข้มเลยเนาะ
เขาว่าเกิดเอ่อปีมะแม่ หนูก็เกิดปีมะแม่ราศีเมษเหมือนกันซึ่งหนูก็ชงประมาณนี้แหละ
อา อา ค่ะ เหรอ?
อ๋อแต่หนูชงไม่เข้มเท่าเขานะลูก
ชงกันจริงๆ ไม่เข้ม ไม่เข
หนู
้
หนู
แค่ได้
มแต่ก็
ชงจางๆลูก
แต่ก็เสียบ้าง
เออ อ๋
อ่า
แต่ก็เสียไงเออนะ
อนะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุก
อะ
ให้ทุกคน
ค่ะ
คนเลยค่ะ
เนาะ
แจ๊
ล้วงลึกทุกซอกทุกมุมวงการบันเทิงตีแผ่แซ่บถึงใจ บอกได้เลยค่ะว่าเรื่องนี้นะคะหอนเบา
ไม่ได้อยากกัดแต่คนนี้ทำไงบ้างมึงกับมึงเลย
เขาอาจจะเบื่อธัญญาหรือเปล่าเลยออกขับขับรถวนไหม
ฉันจะขยี้ทันทีให้มันตายไปเลยไม่ให้เหลือซาก
ตายแล้วแซ่บทะลุจอย้ายเวลาใหม่บ่ายสามโมงครึ่งหน้าจอ GMM ยี่สิบห้า แล้วพบกัน